เคยไหมคะ เวลาเห็นเบอร์โทรศัพท์ของแม่หรือพ่อโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอ แทนที่คุณจะรู้สึกอบอุ่นหัวใจ หรือดีใจที่ได้คุยกับท่าน ร่างกายคุณกลับตอบสนองด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นรัว มือสั่น และความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือ เอาอีกแล้วเหรอ คราวนี้จะขอเท่าไหร่ มันเป็นความย้อนแย้งที่เจ็บปวดที่สุดของมนุษย์เราเลยนะคะ คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ให้กำเนิด คนที่เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าต้องรักและเทิดทูน กลับกลายเป็นเจ้าหนี้ที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตจริง เราทำงานหนักแทบตาย อดหลับอดนอนสร้างอนาคต แต่กลับต้องเอาอนาคตทั้งหมดที่สร้างมาไปถมลงในหลุมดำแห่งหนี้สินที่เราไม่ได้เป็นคนก่อ ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ถมเท่าไหร่ก็ไม่พอ และในวันที่คุณเหนื่อยจนอยากจะร้องไห้กลางรถไฟฟ้า เสียงกระซิบที่น่ากลัวที่สุดก็ดังขึ้นมาในหัว เสียงที่ถามตัวเองว่า นี่ฉันต้องแบกภาระนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ต้องให้หมดตัวเลยไหม หรือต้องรอให้ฉันตายไปก่อน วงจรอุบาทนี้ถึงจะจบลงสักที ถ้าความรู้สึกนี้มันกัดกินใจคุณจนไม่เป็นอันกินอันนอน ฟังพี่สาวคนนี้ให้ดีนะคะ ความกตัญญูไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมตายเพื่อให้คนอื่นสบาย แม้คนคนนั้นจะเป็นพ่อแม่คุณก็ตาม ถ้าคุณไม่อยากให้ความรักพังทลาย และไม่อยากส่งต่อความจนไปให้ลูกหลานของคุณเอง หยุดนิ้วของคุณไว้ที่คลิปนี้ แล้วมาฟังทางออกที่ถูกต้องไปพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทย ทิปส์ พื้นที่ปลอดภัยของคนทำงาน กับดิฉันที่วันนี้ขอมารับบทเป็นพี่สาวที่พร้อมจะโอบกอดทุกคนที่กำลังแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวนะคะ หัวข้อวันนี้ดิฉันรู้ค่ะ ว่าเป็นเรื่องน้ำท่วมปาก เป็นเรื่องที่พูดกับใครก็ยาก ไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็ไม่เข้าใจ ไปปรึกษาญาติ ก็โดนตราหน้ากลับมาว่าอกตัญญู เนรคุณ เลี้ยงมาจนโตแค่นี้ทำให้ไม่ได้หรอ คำพูดพวกนี้มันเหมือนมีดที่กรีดลงไปที่กลางใจเราซ้ำๆ ทั้งที่เราพยายามทำดีที่สุดแล้ว วันนี้ดิฉันอยากจะบอกคุณคำแรกเลยว่า คุณไม่ได้ผิดนะคะ การที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ หรือแม้แต่รู้สึกโกรธพ่อแม่ในบางครั้ง มันเป็นเรื่องปกติของความเป็นมนุษย์ค่ะ คุณไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม และคุณก็ไม่ใช่ซูเปอร์แมน ในคลิปนี้เราจะไม่มานั่งโลกสวยสอนจริยธรรมกัน แต่เราจะมาหาจุดกึ่งกลางกันค่ะ จุดที่ความเป็นลูกยังอยู่ แต่ชีวิตของคุณก็ต้องรอดด้วย ดิฉันสัญญาว่าจะพาคุณไปขีดเส้นแบ่งเขตแดนใหม่ ให้คุณกตัญญูได้แบบมีสติ และไม่พาตัวเองลงเหวไปด้วยกันทั้งครอบครัว ทำไมเราต้องมาคุยเรื่องซีเรียสนี้กันตอนนี้ ก็เพราะพวกเรากำลังอยู่ในยุคของ The Sandwich Generation หรือคนรุ่นแซนด์วิชไงคะ รุ่นที่ถูกบีบอัดจากทั้งสองทาง ข้างบนก็ต้องแบกพ่อแม่ที่เริ่มแก่เฒ่าและไม่มีเงินเก็บ ข้างล่างก็ต้องดูแลลูกหลาน หรือตัวเองในยุคที่ข้าวยากหมากแพงที่สุด ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาขีดเส้นตาย หรือจัดการปัญหานี้ให้เด็ดขาดตั้งแต่วันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า คือภาพที่น่ากลัวมากค่ะ ตัวคุณเองจะกลายเป็นคนแก่ที่ไม่มีเงินเก็บเลยสักบาท เพราะเอาไปใช้หนี้ให้พ่อแม่จนหมด และเมื่อถึงวันที่คุณแก่ตัวลง คุณก็จะกลายเป็นภาระให้กับลูกหลานของคุณต่อ วนลูปนรกแบบนี้ไปไม่จบไม่สิ้น และที่สำคัญไปกว่านั้น ให้คิดตามความเป็นจริงนะคะ ถ้าคุณล้มตอนนี้ พ่อแม่คุณก็ไม่มีใครเลี้ยงดูอยู่ดี การที่คุณยอมให้เงินจนตัวเองเดือดร้อน จนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาช่วยท่าน มันคือการกอดคอกันจมน้ำตายค่ะ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย ดังนั้นการใจแข็งในวันนี้ไม่ใช่ความใจร้าย แต่มันคือการรักษายานแม่อย่างตัวคุณเอาไว้ เพื่อให้ทุกคนรอดไปด้วยกันต่างหากค่ะ ถึงเวลาต้องกล้าเผชิญหน้าความจริงแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำลายกำแพงที่สูงที่สุดในใจคนไทยกันก่อน นั่นคือคำว่ากตัญญูค่ะ เราถูกปลูกฝังกันมาแต่อ้อนออดใช่ไหมคะ ว่าลูกที่ดีต้องตอบแทนพ่อแม่ ต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านสบาย ห้ามเถียง ห้ามบ่น ห้ามปฏิเสธ ใครทำไม่ได้คือลูกเนรคุณ แต่ดิฉันอยากจะชวนคุณมองมุมกลับแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าพ่อแม่เราป่วยเป็นเบาหวาน หมอสั่งห้ามกินหวานเด็ดขาด แต่ท่านร้องจะกินขนมหวาน จะกินทองหยิบทองหยอด ร้องไห้ฟูมฟายด่าทอว่าเราใจร้ายที่ไม่ยอมซื้อให้ ถามว่าถ้าคุณรักพ่อแม่จริงๆ คุณจะยอมวิ่งไปซื้อขนมหวานมาป้อนท่านถึงปาก เพื่อให้ท่านหยุดร้องไห้ไหมคะ คำตอบคือไม่ทำแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะเรารู้ว่านั่นคือการหยิบยาพิษให้ท่านกิน เรื่องเงินก็เหมือนกันค่ะ ถ้าหนี้ที่พ่อแม่ก่อเกิดจากการพนัน เกิดจากความหน้าใหญ่ใจโต อยากมีหน้ามีตาในสังคม หรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว การที่คุณยอมควักเงินเก็บก้อนสุดท้าย หรือยอมไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายหนี้ให้ท่าน ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้ท่านหยุดบ่น หรือเพื่อให้ท่านรอดไปอีกเดือน มันไม่ใช่ความกตัญญูหรอกนะคะ แต่มันคือการส่งเสริมให้ท่านทำร้ายตัวเองค่ะ คุณกำลังสอนให้ท่านรู้ว่า ไม่เป็นไรหรอก ก่อเรื่องมาเถอะ เดี๋ยวลูกก็ตามเช็ดให้เอง คุณกำลังทำลายภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตของพ่อแม่ทางอ้อม ยิ่งคุณจ่ายให้เร็วเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งไม่เห็นค่าของเงิน และยิ่งถลำลึกมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเลิกหลอกตัวเองเถอะค่ะ ว่าการเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่คือหน้าที่ของลูกที่ดี เพราะลูกที่ดีต้องกล้าที่จะขัดใจเพื่อรักษาชีวิตของพ่อแม่ไว้ต่างหากค่ะ
แล้วเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี ดิฉันขอมอบกฎเหล็กข้อเดียวที่คุณต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ กฎนี้เรียกว่ากฎหน้ากากออกซิเจนค่ะ เวลาเราขึ้นเครื่องบิน แอร์โฮสเตสจะสาธิตเสมอว่า ถ้าความดันอากาศตก หน้ากากออกซิเจนจะตกลงมา ให้คุณสวมให้ตัวเอง แล้วค่อยสวมให้เด็กหรือคนข้างๆ ฟังดูเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะ แต่ความจริงคือถ้าคุณมัวแต่ห่วงคนอื่น จนตัวคุณเองขาดอากาศหายใจจนสลบไป สุดท้ายก็ตายกันหมด ทั้งคุณและพ่อแม่ ในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะ คุณต้องทำให้ตัวเองรอดก่อน คุณต้องมีเงินกินข้าว มีเงินค่ารถไปทำงาน มีเงินเก็บฉุกเฉิน และมีเงินผ่อนหนี้ของตัวเองให้ครบก่อน ส่วนที่เหลือถึงจะเป็นส่วนเกินที่จะแบ่งปันได้ ห้ามเด็ดขาดที่จะเฉือนเนื้อตัวเองจนเลือดโชก ไปแปะแผลให้พ่อแม่ สิ่งที่คุณต้องทำคือการคัดแยกประเภทหนี้ของพ่อแม่อย่างเลือดเย็นค่ะ ประเภทแรก หนี้เพื่อการอยู่รอด เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากับข้าว อันนี้ในฐานะลูกเราควรช่วยค่ะ ช่วยให้ท่านไม่อดตาย ช่วยให้ท่านมีชีวิตอยู่ได้ แต่ประเภทที่สองหนี้เพื่อกิเลส หรือหนี้สีเทา เช่น หนี้หวย หนี้พนัน หนี้แชร์ลูกโซ่ หนี้กู้มาซื้อของแจกญาติพี่น้องเพื่อให้ดูรวย หนี้พวกนี้ดิฉันขอกาหัวตัวแดงๆเลยว่า ห้ามช่วยเด็ดขาดค่ะ ต้องใจแข็งยอมให้ท่านโดนทวงถาม ยอมให้ท่านลำบาก เพื่อให้ท่านเรียนรู้ผลของการกระทำ ถ้าเราไม่หยุดวงจรนี้ มันจะไม่มีวันจบค่ะ กลยุทธ์ของเราคือ damage control หรือจำกัดความเสียหาย ขีดวงไว้เลยว่า หนูช่วยได้แค่นี้จริง ๆ แม่ ถ้าเกินกว่านี้แม่ต้องจัดการเอง หรือยอมรับสภาพไป ฟังดูโหดร้ายนะคะ แต่มันคือวิธีเดียวที่จะหยุดเลือดที่ไหลไม่หยุดได้ค่ะ พอเรามี mindset ที่แข็งแกร่งแล้ว เราต้องมีเครื่องมือในการเจรจาค่ะ เพราะการเดินไปบอกพ่อแม่ปากเปล่าว่าไม่มีเงิน พ่อแม่มักจะไม่เชื่อ พ่อแม่มักจะคิดว่าเราซ่อนเงิน เราขี้งก เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดคือ ความจริงที่จับต้องได้ค่ะ ดิฉันแนะนำให้คุณทำสิ่งที่เรียกว่า การเปิดอกด้วยตัวเลข วันไหนอารมณ์ดีๆ นั่งจับเข่าคุยกัน แล้วกางบัญชีให้ท่านดูเลยค่ะ เปิดแอปธนาคารให้ดูสลิปเงินเดือน กางรายจ่ายค่าห้อง ค่ารถ ค่ากิน ค่าหนี้ กางให้เห็นจะๆไปเลยว่า แม่ดูนะ เงินเดือนหนูเท่านี้ รายจ่ายหนูเท่านี้ เดือนนี้หนูเหลือติดบัญชีอยู่ ห้าร้อย บาท หนูไม่ได้ไม่อยากให้ แต่หนูไม่มีจริง ๆ การเห็นตัวเลขด้วยตาเนื้อมันมีพลังมากกว่าคำพูดล้านคำค่ะ มันจะช่วยลดข้อครหาว่าเรามีแต่ไม่ให้ลงได้เยอะ ท่านอาจจะตกใจอาจจะเงียบกริบ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการยอมรับความจริง เครื่องมือที่ สอง คือ ระบบเงินเดือนตายตัวค่ะ เลิกพฤติกรรมขอทีให้ที เดี๋ยว ห้าร้อย เดี๋ยว พัน เพราะมันทำให้ท่านเสียนิสัย และบริหารเงินไม่เป็น ให้คุณคำนวณเลยค่ะว่า ค่าใช้จ่ายพื้นฐานของท่านจริง ๆ คือเท่าไหร่ แล้วโอนให้เป็นก้อนเดียว ตรงเวลาทุกเดือน บอกท่านไปเลยว่า แม่คะ หนูให้เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าหมดก่อนสิ้นเดือนหนูไม่มีให้เพิ่มแล้วนะ แม่ต้องบริหารเอง ช่วงแรกท่านอาจจะโวยวาย อาจจะเงินหมดตั้งแต่วันที่ สิบห้า แล้วโทรมาขอเพิ่ม คุณต้องใจแข็งดั่งหินผาค่ะ ห้ามโอนเพิ่มแม้แต่บาทเดียว บอกท่านไปเลยว่า หนูบอกแม่แล้ว หนูไม่มีแล้วจริง ๆ ให้ท่านเรียนรู้ที่จะอดออม เรียนรู้ที่จะบริหารเงินก้อนนั้น ถ้าคุณยอมแหกกฎแม้แต่ครั้งเดียว ระบบนี้จะล่มทันที และคุณก็จะกลับไปเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เหมือนเดิม
เอาละค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เราจะมาเริ่มบทสนทนาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณและพ่อแม่ไปตลอดกาล การเดินเข้าไปบอกว่าไม่ให้เงินหรือหยุดสร้างหนี้ต้องใช้ศิลปะขั้นสูงค่ะ ห้ามเดินเข้าไปตอนโกรธ ห้ามพูดตอนที่ท่านกำลังเสียพนันมา หรือตอนที่คุณกำลังสติแตก แต่ให้รอจังหวะที่บรรยากาศในบ้านเย็นลง กินข้าวอิ่มๆ แล้วค่อยเริ่มเปิดประเด็น สูตรการพูดที่ดิฉันอยากแนะนำคือการใช้ I message หรือพูดความรู้สึกของตัวเราเอง แทนการชี้นิ้วด่าท่านค่ะ อย่าพูดว่า แม่ใช้เงินเปลือง แม่สร้างแต่ปัญหา เพราะท่านจะสร้างกำแพงป้องกันตัวทันที แต่ให้เปลี่ยนเป็นพูดว่า แม่จ๋า หนูเหนื่อย หนูเครียดจนนอนไม่หลับเลย ตอนนี้หนูแบกภาระจนหลังจะหักแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยกันประหยัด หนูคงไปต่อไม่ไหวจริง ๆ เห็นไหมคะ ความหมายเดียวกัน แต่อารมณ์ต่างกันฟ้ากับเหว การเปิดเผยความอ่อนแอของตัวเองให้พ่อแม่เห็น ไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ แต่มันจะไปกระตุกต่อมความเป็นพ่อเป็นแม่ของท่าน ให้ท่านฉุกคิดได้ว่า ลูกเรากำลังจะตายแล้วนะ จากนั้นให้ยื่นคำขาดแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น แต่หนักแน่นดั่งภูเขาค่ะ บอกท่านไปเลยว่าหนี้ก้อนเก่าหนูจะพยายามช่วยเท่าที่ไหว แต่หนี้ก้อนใหม่ถ้ามีมาอีก ไม่ว่าจะบาทเดียว หนูขออนุญาตไม่รับรู้นะคะแม่ แม่ต้องจัดการเองนะ พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆนิ่งๆ ไม่ตะคอก แต่แววตาต้องจริงจัง ให้ท่านรู้ว่าครั้งนี้เราเอาจริง ไม่ได้ขู่เล่นๆ แต่ดิฉันต้องเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะคะ เตรียมผ้าเช็ดน้ำซับน้ำตาไว้ได้เลย เพราะหลังจากที่คุณยื่นคำขาดไปแล้ว สิ่งที่จะตามมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือมหกรรมดราม่าชุดใหญ่ค่ะ คุณอาจจะเจอคำตัดพ้อที่เจ็บแสบไปถึงกระดูกดำ เช่น เลี้ยงมาจนโตเสียข้าวสุกแค่นี้ก็ให้ไม่ได้ ดูสิ ลูกบ้านนั้นเขายังซื้อทองให้แม่ใส่ ลูกเรามันไม่ได้เรื่อง หรือหนักสุดคือการแช่งชักหักกระดูกตัวเองว่า ฉันมันแก่แล้ว ตายตายไปสักก็ดี จะได้ไม่เป็นภาระ
เจอแบบนี้เข้าไปใจคุณจะแกว่งค่ะ คุณจะรู้สึกผิดจนอยากจะกราบขอโทษแล้วโอนเงินให้จบๆ แต่ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ นี่คือช่วงเวลาถอนยาค่ะ เหมือนคนเลิกยาเสพติด ช่วงแรกจะลงแดง อาละวาด ฟูมฟาย เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ถ้าคุณใจอ่อนยอมให้ยาไปอีกครั้ง การอดทนที่ผ่านมาจะสูญเปล่าทันที ให้คุณทำหูทวนลม ใช้วิธี selective hearing เลือกฟังแต่ความรัก ทิ้งคำด่าทอไป ให้คิดซะว่านั่นคือเสียงของปีศาจหนี้ ไม่ใช่เสียงของพ่อแม่เราจริง ๆ กอดท่านได้ ปลอบท่านได้ แต่อย่าหยิบเงินให้ ท่องไว้ในใจเลยว่า เจ็บตอนนี้ดีกว่าจนทั้งโคตร ถ้าผ่านช่วงวิกฤต สาม เดือนแรกนี้ไปได้ พายุจะค่อยๆ สงบลงเองค่ะ อยากเล่าเรื่องของน้องฟ้านามสมมุติให้ฟังค่ะ แม่ฟ้าติดหวยหนักมาก เล่นงวดละเป็นหมื่น ฟ้าต้องเอาเงินเดือนครึ่งหนึ่งไปใช้หนี้เจ้ามือหวยให้แม่ตลอด ห้า ปี จนวันหนึ่งฟ้าจะแต่งงาน แต่ไม่มีเงินสินสอดแม้แต่บาทเดียว แฟนฟ้าขอเลิกเพราะมองไม่เห็นอนาคต วันนั้นฟ้าตัดสินใจขั้นเด็ดขาด เดินไปบอกแม่ทั้งน้ำตาว่า หนูหมดแล้วแม่ แฟนก็ทิ้ง เงินเก็บก็ไม่มี ต่อไปนี้หนูจะไม่จ่ายค่าหวยให้แม่อีกแล้ว ใครมาทวงให้เขามาคุยกับหนู แต่หนูจะไม่จ่ายนะคะ แม่ฟ้าโกรธมาก ด่าฟ้าฝ่าเสียเทเสีย ถึงขั้นไล่ออกจากบ้าน ฟ้าต้องระเห็จไปเช่าหออยู่คนเดียว ไม่ติดต่อแม่เป็นเดือน ช่วงแรกแม่ฟ้าลำบากมาก ต้องหนีเจ้าหนี้หัวสุกหัวซุน ไม่มีเงินซื้อข้าวกินดีๆ แต่เพราะความลำบากนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้แม่ตาสว่าง แม่เริ่มเล่นหวยเพราะไม่มีใครให้กู้แล้ว และเริ่มกลับมาขายข้าวแกงเล็กๆ น้อยๆ เพื่อหาเงินกินเอง ผ่านไปหนึ่งปี ฟ้ากลับไปหาแม่พร้อมกับกับข้าวถุงใหญ่ แม่ไม่ได้ด่าฟ้าแล้ว แต่กลับมองฟ้าด้วยสายตาที่เกรงใจขึ้น และพูดประโยคหนึ่งที่ฟ้าจำไม่ลืมคือ เออ แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้เอ็งลำบากมาตั้งนาน ทุกวันนี้แม่ฟ้าเลิกหวยเด็ดขาด และฟ้าก็มีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิต เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งการเป็นลูกอกตัญญูในสายตาคนอื่นชั่วคราว อาจจะเป็นการกตัญญูที่แท้จริงในระยะยาวก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากฝากประโยคสั้นๆ ไว้เตือนใจลูกกตัญญูทุกคนนะคะ การรักพ่อแม่ไม่ได้แปลว่าต้องยอมถูกสูบเลือดจนหมดตัว แต่คือการรักษาชีวิตของตัวเอง เพื่อให้มีแรงดูแลท่านในยามที่ท่านเจ็บป่วยจริงๆต่างหากค่ะ ความรักต้องใช้เหตุผลนำทางนะคะ ไม่ใช่อารมณ์ ถ้าวันนี้คุณกำลังจมน้ำ อย่าพยายามฉุดใครให้จมไปด้วย แต่จงว่ายเข้าฝั่งให้รอดก่อน แล้วค่อยโยนห่วงยางไปช่วยเขา นั่นคือวิธีเดียวที่จะรอดกันทั้งครอบครัว เป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกผิดนะคะ คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ขอให้เชื่อมั่นและใจแข็งไว้ ถ้าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกภูเขาออกจากอก อย่าลืมกดติดตามไทยทิปส์และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันด้วยนะคะ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ